ขอให้ปรับตัวเองเข้าหาธรรมวินัย อย่าไปถือสักกายทิฏฐิ ถือตัวถือตนนะ ทำอะไรตามสบายบอกว่าเป็นทางสายกลาง แบบนั้นไม่ได้ มันต้องฝืนต้องอดต้องทน ต้องเคารพนอบน้อมในศีล ในระเบียบในวินัย ถึงจะตายก็ยอม เพราะศาสนาพุทธเป็นของประเสริฐเป็นของสูง ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติ มันก็เป็นเพียงปรัชญา มันก็เป็นธรรมดาเหมือนทั่วๆไปนะ ไม่มีประโยชน์อะไร เรามีของมีค่า จึงไม่ทำให้มีค่าอะไรเนี่ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์ พยายามสำรวจตัวเองนะ ตอนนี้เรามีของมีค่า มีแก้วมณีอยู่ในมือเนี่ย อย่าทำเหมือนกับลิงได้แก้ว ได้มาแล้วไม่รู้จักคุณค่า เรามีแก้วมณีอันมีค่า คือเพศสมณะ คือเพศนักบวช คือเพศของผู้สละโลก เราจึงต้องเอาของมีค่านี้ มาประพฤติมาปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ไม่ว่าจะเป็น สมณเณร คุณแม่ชี ผู้ถือศีลแปด ผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ล้วนแต่มีของมีค่า มีแก้วมณีอยู่ในมือ เราอย่าทำเป็นลิงได้แก้วเนี่ย ต้องเอาของที่มีค่านี้ มาใช้เอามาประพฤติมาปฏิบัติให้มันสมค่า พยายามสำรวจตนเอง ว่าเรามีข้อบกพร่องในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรบ้าง แล้วพยายามตั้งตัวแก้ตัวใหม่ พยายามมีความเชื่อมั่นในการทำความดีต้องได้ดี เชื่อมั่นว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ถ้าจะดับก็ต้องดับที่เหตุก่อน เราอยู่ในสังคมเราก็ปฏิบัติได้ เราอยู่ในหมู่คณะเยอะๆ เราก็ปฏิบัติได้ ที่ว่าเราปฏิบัติไม่ได้ คือเราไม่ได้ปฏิบัติ พิจารณาว่ารูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาความรู้สึกสัญญาความจำสังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณความรู้สึกต่างๆไม่ใช่ตัวตน พยายามทำไป ปฏิบัติไป เมื่อตัวตนไม่มีแล้ว ใครจะมาสุขมาทุกข์อยู่เล่า มีแต่อวิชชาความหลงที่มันเกิดดับอยู่นี่ เมื่อรู้จักสมาธิ ปัญญาเราก็เจริญ อินทรีย์ก็แก่กล้า ให้เราปฏิบัติให้มีความกล้า ปฏิบัติไป การละการปล่อยวางทำไปเรื่อยๆ จนกว่าอินทรีย์มันจะสมบูรณ์ ถ้าเราบังคับตนเองไม่ได้ บังคับตนเองไม่ได้นาน นานไปนานไปยิ่งจะบังคับตัวเองไม่ได้นะ เพราะ มันติดสุขติดสบาย เราต้องฝึกจริงๆความสุขที่ว่าสุขเนี่ย เราก็คิดปรุงแต่งเอาหรอก ความทุกข์ที่ว่าทุกข์เราก็ปรุงแต่งเอาหรอก แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไร มีแต่ใจไปคิดไปปรุงแต่งเองเอาเองทั้งนั้นสุดท้ายเรามาสร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเอง ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ เพราะนั้น ความสงบระงับ ความคิดความปรุงแต่งสังขารทั้งหลายจึงเป็นความสุขอย่างยิ่ง ให้เรามาต่อยอดอย่างนี้ เอาเวลาเอานาทีที่ประเสริฐที่เราได้มา ประพฤติปฏิบัติอยู่ที่นี่ อย่าให้เสียเวลา หากปล่อยตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกเนี่ย เราจะถูกเวลากลืนกิน เราไม่ได้เป็นผู้กลืนกินเวลา หากเราอยู่กับปัจจุบันได้มากๆเป็นผู้หยุดเวลากินเวลา ต่อไปเวลามันจะทำอะไรเราไม่ได้ จึงจะเป็นผู้หยุดภพหยุดชาติหยุดวัฏฏะสงสาร เหมือนกับพระอรหันต์เนี่ย สติของท่านสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันเวลาจึงทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านจึงไม่ถูกเวลากลืนกินเพราะท่านเป็นผู้กินเวลา เมื่อท่านไม่ถูกเวลากลืนกินเนี่ย ภพชาติของท่านจึงไม่มี จึงสต็อปหยุดที่ ชาติสุดท้ายภพสุดท้าย ให้เราทำอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ จึงจะเป็นผู้ที่กลืนกินเวลาด้วยสติสมาธิปัญญาของเราในปัจจุบัน